ให้พระสงฆ์นำไปสู่พระนิพพาน ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย น้อมรำลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก ทุกรูป สวัสดีสามเณรแล้วก็เจริญพร คณะอุบาสกอุบาสิกาคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ก็ถือว่า โยมทั้งหลายก็ ถือว่าเป็นผู้ ไม่ประมาทนะมันถือว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ได้ตื่นเช้าตั้งใจที่จะมาใส่บาตร หาคุณงามความดีเข้าสู่ตนเอง เอ๊ะพรุ่งนี้เราไปใส่บาตรดีกว่า ความตั้งใจเกิดขึ้น ตื่นเช้ามาเอ๊ะต้องตื่นแล้วเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องตื่น ตื่นมาหุงข้าว เตรียมข้าวสวยเตรียมอาหารข้าวปลาอาหารต่างๆมา นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนะแต่ว่าก็เกิดขึ้นได้เพราะ โยมมีศรัทธานะภาษาธิการ ในพระพุทธศาสนานะ มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เรียกว่าพระรัตนตรัย จึงได้ นำพาตนเองมา นำพาร่างกายมาได้ เรียกว่าชนะใจตนเองแล้ว นะชนะใจตนเองเหมือนหลักสูตรที่หลวงพ่อท่านบอกว่าชินสาสมาธิ คือสมาธิชนะใจตนเองนั่นแหละแทนที่จะได้ไป นอนนะนอนตื่นสายหรือว่าจะไปเที่ยวจะไปทำอย่างอื่นที่ตามใจ กิเลสนะแต่ว่าเรากลับว่า ฝืน แล้วก็ นำพาตนเองมาสู่วัดซึ่ง ถือว่าเป็นผู้ที่เห็นถึง คุณงามความดีเห็นคุณค่าของเวลา เรียกว่าไม่ประมาท นะความประมาทคืออะไรความประมาทคือการ ขาดสตินะ ขาดสติที่จะพูดที่จะทำ ที่จะคิดต่างๆแล้วก็ได้ ทำสิ่งนั้นออกไปโดยการขาดการเตรียมตัว ที่จะรับกับอนาคตหรือว่าการขาดสติ การขาด การกำหนดรู้ ว่าตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะนะเรียกว่า ความประมาท ซึ่งแน่นอนแหละพระพุทธองค์พระองค์ทรงตรัสว่าความประมาทเป็น สิ่งที่ไม่ดี นะแต่ความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดี นะความไม่ประมาทก็คือการมีสติ ระลึกรู้ถึงปัจจุบัน เตรียมตัวที่จะ รับมือกับอนาคตที่จะมาถึง นะผู้ที่ไม่ประมาทก็จะ ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา หนทางแห่งความประมาท มีอยู่ หนึ่งคือโยภนะมัตตัง โยภนะมัตตังคืออะไร คือประมาทในความหนุ่มสาว ว่าฉันเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย นะฉันยังเป็นคนหนุ่มอยู่เลย ว่างั้น นะ ยังไม่แก่พูดง่ายๆก็เลยยังไม่ได้ที่จะรีบเร่งในการทำคุณงามความดีก็หลง ระเริงเพลินไปกับโลกสนุกสนานไปก่อน ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนหลายท่านก็ คงจะผ่านจุดนี้มาแล้ว นะว่าตอนวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยก็ยังไม่เห็น นั่นเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิดว่าอยากจะให้ลูกเข้าวัด นะอยากจะให้ทำไมคนหนุ่มสาวถึงไม่เข้าวัด นะก็เป็นลักษณะเหมือนกัน นะว่าเรายังหนุ่มยังสาวเดี๋ยวค่อยเข้าตอนแก่อย่างนี้เป็นต้น นะ สองอโรคยมัตตังคือประมาทในความไม่มีโรค สุขภาพยังดี ยังอยู่ได้อีกนานว่างั้นนะ ไม่ต้องรีบเข้าวัดก็ได้ อันนี้คือความประมาทในความไม่มีโรค พระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าเกิด เราเจริญมรณสติหรือว่าจะระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเนี่ยจะช่วยให้ เราได้เห็นแก่นสารของชีวิต จะช่วยให้เรา อยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีที่สุด สิ่งที่เป็นภายนอก เราก็จะเห็นว่ามัน เป็นของปลอมนะหรือได้เห็นแก่นสารของชีวิตว่า ชีวิตเรามันมีค่าแค่ไหน นะสามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่ มีค่าแค่ไหน ส่วนอำนาจ ยศถาบรรดาศักดิ์อื่นๆที่เราพากันแข่งแย่งชิงดีกันเนี่ยมัน เป็นของปลอมเพียงไรอย่างไรมันก็จะเกิดความฉุกคิดขึ้นมาเพราะ การเจริญมรณสติ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการเจริญมรณสติหรือว่าการระลึกถึงความตายเนี่ยถ้าเกิดระลึกแล้วเกิดความหดหู่ เกิดความท้อแท้ไม่อยากจะมีชีวิต อันนี้ถือเป็นการเจริญมรณสติที่ผิด ถือว่าเป็นการเจริญ ระลึกความตายที่ไม่ถูกต้องการระลึกถึงความตายที่ถูกต้องคือเมื่อระลึกถึงแล้ว รีบเร่งในการทำความดีนะรู้ว่าชีวิตเรานี้ยังเหลือเราก็รีบหาแก่นสารของชีวิตว่า เราจะอยู่กับเวลาที่เหลือเนี่ยไป ทำอะไร ฉะนั้นการประมาทในความไม่มีโรคเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราป่วยเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยโยมลองคิดดูว่าแน่นอนแหละ สิ่งที่เป็นทางโลกเนี่ยมันก็จะริรอนลงไปแล้ว ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวไม่ไปแล้ว ตั้งใจอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทไม่เป็นแล้ว อยากจะเรียนอยากจะทำงานตรงนี้ อยากจะได้สามีภรรยาอยากจะได้รถอยากจะได้ อะไรต่างๆที่ตั้งใจไว้ หายหมดเลย นะถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมา สิ่งที่เป็นทางโลกมันก็จะ ริดรอนหายไปก็จะเห็นแก่นคุณงามความดีแหละทีนี้ว่าโอ้แทนที่เราจะทำดีแต่นานแล้ว ก็จะเกิดความ เสียใจในภายหลังนะ ซึ่งก็มีมากที่เมื่อความตายมาถึง หรือผู้ที่รัก ที่พอใจของเราได้เสียชีวิตมาพลัดพรากไปเราก็เกิดความเสียใจเพราะว่าแทนที่เราจะรีบทำความดี หรืออยากจะพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวอยากจะพาพ่อพาแม่ไปทาน ทำอะไรต่างๆที่ตั้งใจไว้ แต่ว่ายังรอว่าเดี๋ยวค่อยทำ เวลายังมีเรายังหนุ่มเรายังไม่มีโรค ก็เรียกว่าเกิดความประมาทขึ้นมานั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราโอ้ติดโควิดแล้วมันหายใจลำบากแล้วเนี่ย ก็มันกลัวตายแหละทีเนี้ยเมื่อมันกลัวตายมันจะไปคิดอะไรล่ะมันก็คิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรไว้บ้าง บุญมีไหมหรือว่าไปทำบาปอะไรไว้มันจะคิดขึ้นมามันจะไม่คิดว่าจะไปเรียน อะไรจะไปทำงานได้เงินเดือนอะไร แต่พอมันป่วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคนละทางอย่างนี้เป็นต้น นะประการที่สาม ประมาทในความมีทรัพย์ มีทรัพย์สินมากก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตาม ความชอบกิเลสของตนเองก็ หลงลืมอะไรทีนี้ นะไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้นำมาทำไม่เคยทำบุญทำทานเลย นะเมื่อจะตายเข้าก็ให้คนไปซื้อสังฆทานบ้าง นะฝากปัจจัยไปทำบุญบ้างอะไรทีนี้เมื่อจะหาที่พึ่งต่อไป แต่ว่าตอนยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ เอาไปเพลิดเพลินตามนั่นตัวเอง เขาเรียกว่าประมาทในความมีทรัพย์ ประการสุดท้ายประมาทในเวลา การเข้าวัดฟังธรรมการปฏิบัติธรรมค่อยทำตอนแก่ก็ได้ อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงแก่กับทุกคนแหละ บางคนก็ อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมแล้วก็ให้คิดถึงว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันอันตราย โยมได้ดูข่าวไหมขับรถไปดีๆก็ มีปูนมีอะไรบนทางด่วนลงมาทับตายอย่างเนี้ย ใครจะไปรู้ว่าตัวเองจะต้องต้องตายเขาอาจจะไปหา ตั้งใจจะไปหาพ่อแม่ ตั้งใจจะกลับไปหาลูกอยากจะพาลูกไปทำนู่นทำนี่ แต่ว่าไปไม่ถึงบ้านอันนี้เราก็ให้ดูให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ให้เห็นเป็นภัย อย่างพระพุทธองค์ท่านท่านตรัสว่าอวสังมยามริตบัง ชีวิตวันหนึ่งเราจะต้องตาย ชีวิตตังอนิจจังชีวิตเป็นของไม่เที่ยงใช่ไหม นะ มรณังเมชีวิตตังความตายของเราเป็นของเที่ยงคำว่าเที่ยงก็คือแน่ๆแน่นอนล่ะมันเกิดขึ้นแน่ๆความไม่เที่ยงก็คือความไม่แน่นอน ร่างกายของเราเดี๋ยวแก่เดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยว อ่าสาวอยู่นั่นนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะอยู่อายุเท่ากันหมดทุกคนไหมนะบางคนก็อายุ เป็นเด็กเสียชีวิตก็มีเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มก็เสียชีวิตก็มี อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าไม่เที่ยง แต่ถ้าเกิดพญาอีสานเขาก็จะบอกว่าอันว่าความตายนั่นแขวนข้อทุกบาทย้าง แม่นไปลี่อยู่สั่งความตายนั่นก็ส่องเห็นเพื่อนว่า แปลเป็นไทยก็หมายความว่าอันว่าความตายนั้นเนี่ยแขวนคอเราทุกก้าวย่าง ถึงแม้ว่าเราจะไปแอบอยู่ใน ในตุ่มน้ำอ่ะโยมนะ ในที่เก็บเก็บน้ำอ่ะความตายนั้นก็ส่องเห็นเราอยู่ดีเราจะไปแอบที่ไหนก็หนีไม่พ้น ท่านจึงมีผญาขึ้นมาอย่างนั้น เนี่ยถ้าเกิดเราได้เจริญมรณสติอยู่ตลอดเวลาก็จะช่วยให้เรา เป็นผู้ที่อยู่กับปัจจุบันได้ดีที่สุดแล้วก็ได้ เตรียมตัวที่จะใช้ชีวิตในอนาคตต่อไป ได้เห็นแก่นสารของชีวิตได้รีบเร่งในการทำคุณงามความดี ได้เห็นคำว่าเห็นแก่นสารก็คือว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรมันก็จะตอบตัวเองได้ สิ่งที่เรากำลังพยายามทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อที่จะ อยากจะเป็นใหญ่หรือทะเลาะกับเพื่อนข้างบ้าน เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เกิดมาจากสิ่งเหล่านี้มันเป็น แก่นสารของชีวิตไหมเราก็จะเกิดความคิดเหล่านี้ขึ้นมา แต่เมื่อผู้ที่เจริญมรณสติอยู่เนืองๆแล้ว เมื่อวันใดความตายมาถึงเขาก็ย่อมไม่วิโยคเสียใจ แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับ นะเหมือน งานที่ทำงานเลิกงานแล้ว ก็ยืนรอวันกลับบ้านอย่างเดียวยืนรอเวลากลับบ้านอย่างเดียว อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นก็ฝากท่านสาธุชนไว้ว่าให้เจริญมรณสติหรือว่าให้ระลึกถึงความตาย นี่ไม่ใช่เพื่อที่จะให้เราเกิดความหดหู่นะ อย่างเช่นพระอาจารย์หลวงพ่อท่านเทศน์เมื่อวานว่าไปหาพระที่ไรก็พูดแต่ความตายไปหาพระที่ไรก็พูดถึงแต่ความไม่เที่ยงไม่ไปดีกว่าแต่หารู้ไหมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่พระท่านสอน ถ้าเกิดท่านไม่สอนนั่นหมายความว่า พูดแต่เรื่องอย่างอื่นซึ่ง ไม่รู้จะพูดถึงอะไรล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดให้เห็น ความสำคัญอย่างเงี้ยมันก็จะ ลึกแหละมันก็จะขัดกับกิเลสบางคนแหละทีนี้ อืม ฉะนั้นก็ให้เห็นถึง ความสำคัญของชีวิตของตนเองของผู้อื่นก็จะเกิดความเมตตาเกิดความรัก อยากจะหวังดีปรารถนาดีกับคนอื่นต่อไป ฉะนั้นก็ ฝากสาธุชนทุกท่าน ไว้แต่เพียงเท่านี้จะมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ